คั้นส้มปลาจ๋อม
เกีย เพิ่งเกียกับข้าว
เดี๋ยวเกลือ
เออ เออเข้า
ส้มปลาจ๋อม ทุบกระเทียม ใส่เกลือ แล้วก็ เอาข้าวเหนียวใส่สักหน่อย มันก็จะกลายเป็นส้มปลาจ๋อม นี่ปลาซิวสดๆ ทุบกระเทียมใส่ ใส่เกลือ ชูรสแต่งนิดหน่อย
แซ่บเด้อสมประจำ
ใส่ข้าว ใส่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวจักหน่อย ใส่เกลือ ชูรสใส่บ่
ใส่แน่หน่อยนึง
อืม
จะเป็นตัวเลยช่วย
ใส่ชูรสนิดหนึ่ง ใส่เกลือ คั้นๆให้คลุกเคล้าให้เข้ากัน
อยู่ใส่บ่ชูรส
นั่นแหละ ฝีมือคุณพ่อตัวนี้ แปดสิบเก้าปี อันนี้เฮ็ดกินเอง
เฮ็ดเป็ดมาล่ะ
หืม
จื้อไว้แล้ว
<coughs>
แกเบิ่งครับมันเค็มดาบเลี่ยนน่ะพอดี
อืม อืม ฝีมือคุณพ่ออายุแปดสิบเก้าปี จะเข้าเก้าสิบแล้วปีนี้เฮ็ดส้มปลาจ๋อมสูตรโบราณ ได้ปลามาล้างให้สะอาด ทุบกระเทียมใส่ ใส่เกลือพอประมาณ หยอดชูรสนิดหน่อย
พอแล้วพอแล้ว
บวกข้าว เรียบร้อย ฝีมือคุณพ่อจบข่าว ทีนี้ประมาณทิ้งไว้ประมาณสัก สองสามวัน ก็กินได้แล้ว